สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีบทสรุปจากผลงานของทีมสาวไทยชุด ยู สิบแปด ในศึกลูกยาง Princess Cup มาเก็บตกให้ได้ฟังกัน กับความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลจากชาติคู่แข่งขันอย่างชาวอินโดนีเซีย หลังเกมรอบชิงชนะเลิศที่สาวไทยสามารถย้ำแค้นสาวอินโดไปได้อีกครั้งด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง เซตหลังจากที่เคยเจอกันในแมตช์แรกแล้วชนะไปได้แบบ สาม เซตรวด ส่งผลให้ทีมชาติไทยชุด ยู สิบแปด สามารถคว้าแชมป์ Princess Cup ในครั้งนี้มาครองได้สำเร็จ ซึ่งหลังจากความพ่ายแพ้ของทีมชาติของเขาในรอบชิงชนะเลิศครั้งนี้ แฟนๆชาวอินโดเขาจะมีความคิดเห็นหลังเกมแมตช์นี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางคอมเมนต์ของพวกเขากันดูครับ โดยแฟนชาวอินโดคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ถึงผลในรอบชิงชนะเลิศแมตช์นี้ด้วยความไม่พึงพอใจนักว่า เราชาวอินโดนีเซียรู้สึกผิดหวังที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงชุด ยู สิบแปด ของอินโดนีเซียล้มเหลวที่จะชนะในอันดับที่หนึ่ง ในขณะที่ชาวอินโดคนต่อมาก็ได้มาตัดพ้อว่า เรามักแพ้อยู่เสมอเลยนะในการเจอกับทีมชาติไทย ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้คอมเมนต์ตัดพ้อด้วยว่า ไม่ว่าเราจะเล่นดีหรือว่าไม่ดี เราก็ยังคงต้องพ่ายแพ้ในการเจอกับทีมนี้ แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีแฟนอินโดคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ว่า ทีมชาติไทยเนี่ยไม่ใช่คู่ต่อกรของเราหรอก ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็มองด้วยว่า ไทยนั้นมีความแข็งแกร่งเกินไปสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงของเรา นับตั้งแต่รุ่นจูเนียร์ไปจนถึงระดับชุดใหญ่เลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยความเข้าใจถึงการคว้าได้เพียงแค่ตำแหน่งรองแชมป์ในครั้งนี้ของทีมชาติอินโดนีเซียว่า มันยากอย่างยิ่งเลยในการเจอกับทีมชาติไทย นี่มันถือเป็นผลงานที่เจ๋งมากแล้ว ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า แพ้ให้ทีมชาติไทย หนึ่งต่อสาม เซตมันเป็นสิ่งที่โอเค ขอคารวะทีม ยู สิบแปด อินโดนีเซียที่สามารถทำผลงานได้เจ๋งโดยเฉพาะอย่างยิ่งซานติ ซึ่งซานตินั้นก็ถือว่าเป็นดาวเด่นของทีมชาติอินโดนีเซียชุดนี้ที่ไม่ได้ลงเล่นเจอกับทีมชาติไทยของเราในแมตช์แรกเพราะว่าเจ้าตัวต้องลงเล่นให้กับสโมสรแล้วเดินทางมาสมทบกับทีมในประเทศไทยในภายหลังที่ต้องยอมรับเลยว่า เธอถือเป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำให้เราต้องเสียหนึ่งเซตในแมตช์ชิงชนะเลิศในครั้งนี้ ส่วนแฟนชาวอินโดคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงผลการแข่งขันในรอบชิงนี้ว่า ฉันเดาเอาไว้แล้วว่า แชมป์นั้นคือ Thailand อย่างแน่นอน ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองถึงความปราชัยของทีม ยู สิบแปด อินโดนีเซียในครั้งนี้ว่า มันไม่ได้น่าแปลกใจอะไรเลยเพราะแม้แต่ผู้เล่นชุดใหญ่ของเราก็ไม่เคยที่จะสามารถเอาชนะสาวไทยได้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าในอนาคตเด็กๆของเราจะได้เข้าแข่งขันในระดับนานาชาติกันต่อไป เพราะพรสวรรค์ของพวกเธอนั้นดีเพียงพอถ้าได้ประสบการณ์นอกประเทศจะต้องเป็นสาวสายเลือดใหม่ที่มีอนาคตมากขึ้นในภายหลังได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองไปถึงปัจจัยที่เขามองว่านำไปสู่ความพ่ายแพ้ของทีมชาติอินโดนีเซียในครั้งนี้ว่า สภาพจิตใจของผู้เล่นอินโดนีเซียนั้นมันอ่อนแอสุดๆตั้งแต่ชุดเล็กจนถึงรุ่นใหญ่ ถ้าต้องพบกับทีมชาติไทยก็มักจะเกรงกลัวกันไปก่อนแล้ว ฉันมองว่าผู้เล่นอินโดนีเซียเนี่ยก็มีพรสวรรค์พอๆกันหรือมากกว่าด้วยซ้ำเพียงแต่สภาพจิตใจนั้นกลับอ่อนแอมาก ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้แฟนชาวอินโดคนต่อมาก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า บางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าไทยนั้นเป็นทีมระดับบิ๊กเนมดังนั้นพวกเขาไม่ทันจะได้มีอะไรสภาพจิตใจของผู้เล่นเราก็ร่วงหล่นกันไปก่อนแล้ว ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาตอบกลับต่อไปอีกด้วยว่า มันไม่ใช่เพราะว่าบิ๊กเนมหรอก เพียงแต่เป็นเพราะว่า ทีมชาติไทยนั้นมีการแข่งขันในรุ่นอายุทั้งในท้องถิ่นและนานาชาติมันไม่เหมือนกับทีมชาติอินโดนีเซีย ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองว่า ทีมชาติไทยนั้นได้ถูกส่งไปต่างประเทศกันอย่างแข็งขัน ดังนั้น ทั้งทีมและก็จิตใจของพวกเขามันจึงดีกว่า ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงความคิดเห็นไปถึงจุดอ่อนที่ส่งผลให้ทีมชาติอินโดนั้นพบกับความพ่ายแพ้ในรอบชิงนี้ว่า เราแพ้เพราะว่าเรื่องของการป้องกัน การรับบอลมันแย่และก็มีความผิดพลาดกันอย่างมากมาย ที่ก็เป็นมุมมองที่คล้ายคลึงกันกับชาวอินโดคนต่อมาที่ก็มีความคิดเห็นว่า เราแพ้เพราะการรับเสิร์ฟและก็เกมรับอย่างแท้จริง พวกเธอจำเป็นที่จะต้องฝึกฝนให้มากขึ้น ในขณะที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นนี้ไปอีกด้วยว่า เราสูสีกับไทยนะเมื่อพูดถึงการตบ แต่เรื่องของการป้องกันของไทยนั้นแข็งแกร่งกว่าเรา ไทยจึงสามารถโจมตีได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการโจมตีของทีมชาติอินโดนีเซียอาจได้แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากคอมเมนต์นี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ความผิดพลาดของเรามันควรได้รับการประเมินเพราะในแง่ของ skill แล้ว ฉันไม่คิดว่า เรานั้นด้อยกว่าทีม ยู สิบแปด ของไทยเลย ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็เป็นอีกแฟนลูกยางชาวอินโดที่ได้มาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเกมรับของทีมชาติอินโดนีเซียชุด ยู สิบแปด ของเขาชุดนี้ว่า ลิเบโรของทีมชาติอินโดนีเซียนั้นขาดความคล่องตัว ลองมองดูความคล่องตัวของลิเบโรของทีมชาติไทยสิ ทีมชาติของเรามันแพ้ที่เกมรับ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเรื่องความคล่องตัวนี้ด้วยว่า คุณภาพทางด้านฟิสิกส์มันแตกต่างจากผู้เล่นไทยมากเลย ไทยนั้นเล่นกันได้อย่างรวดเร็วเหมือนกับทีมชาติชุดใหญ่ของพวกเขา ส่วนทีมชาติอินโดนั้นช้า แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงผลลัพธ์ของเกมแมตช์นี้ไปในแง่บวกว่า อย่างน้อยในครั้งนี้เราก็สามารถที่จะต้านทานในการเจอกับทีมชาติไทยได้นะ มันมีผลลัพธ์ที่ดีกว่าในครั้งก่อน จึงขอบคุณสาวๆสำหรับความพยายาม ที่คนต่อมาก็ได้มองด้วยว่า เราสามารถเอามาได้หนึ่งเซตมันก็ยอดเยี่ยมแล้ว เราต้องรู้ตัวเองกันด้วยว่าระดับของทีมชาติไทยนั้นยังอยู่ห่างไกล ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มีมุมมองไปในทิศทางเดียวกันด้วยว่า ทีมชาติไทยนั้นอยู่ในระดับ วี เอ็น แอล แล้ว แต่เรายังคงเล่นใน เอ วี ซี เท่านั้น สามารถขโมยไปได้หนึ่งเซตจากไทยมันก็เก่งแล้ว เดี๋ยวค่อยยกระดับกันต่อไป ซึ่งจากความคิดเห็นนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาแสดงความคาดหวังว่า ก็หวังว่าในครั้งหน้าทีม ยู สิบแปด ของเราจะสามารถเป็นแชมป์ได้บ้าง เพราะในปีนี้แพ้ทีมชาติไทยแค่เพียง หนึ่งต่อสาม เซต แต่อย่างไรก็ตาม แฟนชาวอินโดคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นกึ่งตัดพ้อว่า ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ผู้เล่นไทยชุดนี้จะได้ลงเล่นในรายการอย่าง วี เอ็น แอล ในขณะที่ผู้เล่นของเราลงเล่นใน เอ วี ซี บ้างไม่เล่นบ้าง แล้วเมื่อไหร่ พี บี วี เอส ไอ จะสามารถสร้างผู้เล่นใหม่ได้บ้าง ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนลูกยางชาวอินโดนีเซียที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกัน เป็นควันหลงหลังการคว้าแชมป์ปริ๊นเซสคัพของสาวทีมชาติไทยชุด ยู สิบแปด ของเราในครั้งนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลนะตรงส่วนใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ โดยในส่วนของทัวร์นาเมนต์ต่อไปของทีมชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นศึก ยู สิบแปด ชิงแชมป์เอเชียที่จะเริ่มต้นในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้แล้ว ที่ไทยเราก็จะเป็นเจ้าภาพที่จังหวัดนครปฐมเช่นกัน ก็มารอเชียร์เด็กไทยของเรากันต่อครับ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ